กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะ
อืม ยังคงอยู่ในเรื่องของก๊าซมีเทนพี่หลังเลนอืม
ใช่ครับผมก็อย่างที่เราเกริ่นไว้ว่าก๊าซมีเทนเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ ก๊าซมีเทนมาจากไหนเกิดขึ้นได้ยังไง
เอออยู่ดีๆมันคงไม่อุปทานมาแบบบราบมาไม่มี่ทางอยู่แล้วนะ
เออ ใช อืมถูกต้อง
มันต้องมีที่มาครับผม
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับบริเวณขั้วโลกเหนือในปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งบริเวณเดิมนี้นะครับผมซึ่ง
อืมมันมีการเคลื่อนย้ายมาเออ
ใช่ครับผมไม่มีน้ำแข็งปกคลุมเป็นแบบว่าที่ราบเขียวขจีมีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่มากมายบริเวณนั้นครับผมและอยู่ดีๆครับก็เกิดเหตุการณ์ที่แกนโลกเนี่ยเปลี่ยนอย่างฉับพลันครับจึงทำให้บริเวณนี้กลายเป็นขั้วโลกโดยฉับพลันเลยทีเดียวครับ
อ่าฮะ เออ อืมถูกต้อง อ่าใช่ อืม ฉับพลันเหมือนกัน
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
โอ้โห
จาก ยี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยกลายเป็น
อ่าฮะ
ห้าสิบ องศาเลยทีเดียวครับ
โอ้โหถือว่าเฉียบพลันมากเลยเนาะ
ใช่ครับผมเลยทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณเดิมนั้นเนี่ยครับ
อ่า ก็ล้มตาย
ถูกแช่แข็งในทันทีเลยเขาก็โดนฟรีซแบบอยู่ดีเปลี่ยนโลกแกนแกนเปลี่ยนฟรีซฟรีซอยู่อย่างนี้เลย
เออ เออ น้ำแข็งฟรีซตัวเองไปเลยเออ
ใช่แล้วก็ ตายไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยก็อากาศเนี่ยก็เย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็มีน้ำแข็งมาปกคลุมขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตัวอย่างที่เห็นก็มีเรื่องของช้างแมมมอธที่มนุษย์ค้นพบเนี่ยครับ
เออค่ะ นะฮะค่ะ อือหือ เออ ใช่ใช่
คือยังสมบูรณ์อยู่เลย
อืม
บางตัวเนี่ยยังเคี้ยวข้าวเคี้ยวหญ้าอยู่เลย
เออยังมีหญ้าอยู่ในปากอยู่เลยเออ
เออ ใช่ครับผมในกระเพาะเนี่ยยังไม่ย่อยอาหารเลยเออแล้วก็ถูกแช่แข็งไว้อย่างนั้นนะครับสภาพก็ไม่เน่าคือ
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
เอ่อเรียกได้ว่ามีการย่อยสลายแบบช้ามากๆเลยนะครับผม
อืม ก็จริงๆก็เลยเกิดสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายด้วยกันนะที่ถูกฝังตัวอยู่ในน้ำแข็งเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมก็เลยเอ่อเกิดก๊าซมีเทนจำนวนมากครับซึ่งถูกน้ำแข็งเนี่ยปกคลุมเอาไว้
อืม อืมค่ะ ปกคลุมไว้อะฮะ
ไม่สามารถที่จะออกมาสู่ชั้นบรรยากาศได้นะครับผมจนในปัจจุบันครับเกิดภาวะโลกร้อนขึ้นนะครับผมก๊าซเหล่านี้นะครับก็เลยค่อยๆถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็เป็นตัวเร่งนะครับทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกอย่างใน่ทุกวันนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม ใช อืม โอ้โฮ
อืม
ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นสัตว์นะคะที่ได้รับผลกระทบแบบนี้ด้วยนะพี่หลังเลน
ใช่แล้วครับผมก็อย่างที่น้องดีมว่าเนี่ยนะครับก็คือหมีขั้วโลกเนี่ย
อืม อืม
ที่เคยเป็นราชาแห่งดินแดนน้ำแข็งที่ทุกคนรู้จักเนี่ยครับก็
ใช่ใช่ค่ะ
สามารถปรับตัวกับความหนาวเย็นได้ดีนะครับแล้วก็มีพละกำลังอย่างมหาศาลเนี่ย
อืม อืม
หมีขั้วโลกนะครับจึงถูกขนานนามว่าเป็นนักล่าแห่งดินแดนน้ำแข็งเลยทีเดีย่วแต่ตอนนี้ครับราชาแห่งดินแดนน้ำแข็งเนี่ยก็ตกอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่ายากลำบากในการเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง
เอ่อภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับ
อืมใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยหมีขั้วโลกเนี่ยนะเขาใช้เวลากว่า
อืม
สองแสน ปีนะที่เขามีการวิวิวัฒนาการตัวเองเนี่ยจากหมีสีน้ำตาลกลายมาเป็นหมีขั้วโลกสีขาว
อ่า ใช่ครับผม
ถือว่าเวลานานเหมือนกันเนาะในการวิวัฒนาการตัวเองมาแล้วก็
เนาะ
มีการปรับสภาพของตัวเองเนี่ยให้มีความเหมาะสมกับสภาพอากาศของพื้นที่ต่างๆที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งนะโดยลักษณะทางกายภาพของเขาเลยนะคะที่เห็นได้ชัดเนี่ยอย่างเช่นว่ามีขนที่อุ้งเท้า
อืม อืม
มีนิ้วสั้นมีเล็บโค้งงอต่างๆนะคะซึ่ง
อืม อ่าฮะ
สามารถที่จะยึดเกาะกับน้ำแข็งเนี่ยได้อย่างสบายเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ยังมีท่อนขาขนาดใหญ่เลยที่สำคัญอืม
อืม อืมเรียกได้ว่าขาใหญ่ขาใหญ่แถวนั้นเลย
ใช่ขาใหญ่แถวนั้นเลยนะคะแล้วก็
อืม
น้ำหนักอันมหาศาลเนี่ยที่เป็นน้ำหนักตัวของเขานี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำให้เขาเนี่ย
อ่าฮะ อืม
สามารถที่จะเดินบนพื้นน้ำแข็งที่บางๆได้
อื
เออ
ม
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ด้วยการที่เขาแบบว่าปรับตัว
อืม
นะและในปัจจุบันนี้นะครับก็มีหมีขั้วโลกอาศัยอยู่บนโลกประมาณ
อืม
สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน
อ๋อ
ตัวเท่านั้น
ก็ยังดีนะยังคงมีอยู่ให้เราได้เห็นเขาอยู่ทุกวันนี้อืม
อืม อ่าฮะด้วยสภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็วนะครับหมีขั้วโลกที่ปกติจะอาศัยอยู่บนพื้นน้ำแข็งหนาๆเนี่ยนะครับก็จะเอ่อหาแผ่นน้ำแข็งอาศัยอยู่ได้อย่างยากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม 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 ใช่
มีหลายครั้งครับที่หมีขั้วโลกเนี่ยต้องว่ายน้ำเป็น
เออ
ร้อยๆไมล์อ่ะคือไกลขึ้นน่ะ
น่าเอ็นดูมากค่ะ
ใช่ครับผมเพื่อที่จะไปยังแหล่งอาหารใหม่นะครับผมแล้วก็หาแผ่นน้ำแข็งเหยียบได้ยากมากขึ้นด้วยนะครับทำให้หมีขั้วโลกเนี่ยหลายๆตัวครับจมน้ำเสียชีวิตครับเพราะว่ามันว่ายน้ำไกลอ่ะแล้วมันหนาวแล้วมันก็
อืม ค่ะ อืม อืม เออ ค่ะ
ไปไม่ไหวอ่ะ
ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายได้ขนาดนั้นอืม
อ่า แล้วก็ยังหาอาหารได้ยากมากขึ้นด้วยครับบวกกับน้ำแข็งที่จะทำให้เอ่อการใช้ชีวิตอยู่ของมันเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับผมอันเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อนเนี่ย
อืม ค่ะ ยากขึ้น อืม อืม
จึงทำให้หมีขั้วโลกครับตอนนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก
ใช่ก็ยังหลงเหลืออยู่เพียงในจำนวนที่พี่หลังเรียนได้แจ้งไปเนาะประมาณ สองหมื่นสองพัน
อ่า
ถึง สองหมื่นเจ็ดพันตัวบนโลก
ใช่ครับผมแล้วก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับผม
อืม อือหือ
ก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เอ่อเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสภาพอากาศของโลกนะครับผมก็เราก็เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับให้ได้รับชมแล้วก็เป็นประโยชน์กัน
อืม อืม ค่ะ ใช่เป็นประโยชน์มากเลยวันนี้ได้รับข้อมูลสาระเต็มที่มากเลยวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
เนาะ สวัสดีครับ